มะตูมใจสั่น ถูกขุดธุรกิจเก่ายอมรับสงสารแต้วที่สุด หนึ่งในหุ้นส่วนธุรกิจ 18 เอทีน ร่วมกับต้นหอมศกุนตลา ก็คือดีเจมะตูมเตชิน ที่วันก่อนได้มีโอกาสเจอตัวขณะไปทำหน้าที่พิธีกรในงาน Thailand Health and Beauty Award 2024 ก็ได้เปิดใจหลังเรื่องราวของ 18 ถูกขุดกลับมาเป็นประเด็นอีกครั้ง ซึ่งมะตูมก็บอกว่าจริงๆ ต้นหอมได้พูดไปค่อนข้างละเอียดมากๆแล้วในโหนกระแส แต่สำหรับความรู้สึกของตนเองก็ยอมรับว่าตอนแรกที่เห็นข่าวก็รู้สึกใจสั่นๆที่แบรนด์ถูกหยิบขึ้นมาพูดอีกครั้ง เพราะตอนนั้นก็มั่นใจว่าได้ทำทุกอย่างถูกต้องกันอย่างเต็มที่แล้วมีการโดนตรวจสอบมีการออกมาแถลงข่าวไปหมดแล้ว ซึ่งพอคุณอัจฉริยะหยิบขึ้นมาพูดใหม่ก็ทำให้คนในแบรนด์ตกใจ และทำให้ตนเองต้นหอม และแต้วได้กลับมาโทรศัพท์คุยกันอีกครั้งในรอบหลายปี ซึ่งสิ่งแรกก็อยากขอโทษแต้วเป็นห่วงความรู้สึกของแต้ว เพราะตอนที่ทำงานด้วยกันเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากๆมะตูมบอกว่าไม่ใช่แค่แต้ว ที่อยากขอโทษแต่อยากขอโทษทุกคนที่ได้ผลกระทบจากข่าวที่เกิดขึ้นพร้อมยืนยันอีกทีว่า 18 เจ๊งไม่ได้กำไรเพราะถ้าแบรนด์ประสบความสำเร็จก็คงไม่หยุดทำส่วนที่คุณอัจฉริยะบอกว่ามีผู้เสียหายร้องเรียนไปทางเขามะตูมก็มองว่าคุณอัจฉริยะเขาก็ทำตามหน้าที่ของเขาแต่สำหรับตนเองมองว่าปัญหาเกิดที่ไหนให้แจ้งที่นั่นดีกว่า เพราะตอนที่มีปัญหาเมื่อ 5 ปีที่แล้วก็มีตัวแทนมาแจ้งมาเคลมกับเรา โดยตรงเรามีการเยียวยามีการพูดคุยจบไปแล้วก็ไม่รู้ว่าผู้เสียหายที่หลงเหลืออยู่ที่ไปแจ้งคุณอัจฉริยะเป็นใครเป็นตัวแทนสายไหนถ้าเกิดยังมีผู้เสียหายหลงเหลืออยู่จริงตนเองก็อยากจะรับฟัง และดูว่าบริษัทเขาจะดูแลตรงนี้ต่อไปได้ยังไงบ้าง ยืนยันว่าทางแบรนด์มีความตั้งใจทำสิ่งที่ดีที่สุดให้ผู้บริโภคแล้วจริงๆส่วนที่กระแสสังคมตอนนี้เข้าใจว่า 18 เกี่ยวข้องกับธุรกิจขายตรงด้วยหรือเปล่ามะตูมก็บอกว่าระบบที่เราทำตอนนั้นคือมีการขอใบอนุญาตขอทุกอย่างจากผู้ใหญ่เราโดนตำรวจเจ้าหน้าที่ทุกคนตรวจสอบหมดทุกอย่างแล้วแม้กระทั่งกรมอาหาร และยาก็ออกมาแถลงแล้วเพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าธุรกิจในอดีตของตนเองจะไปลิงก์กับธุรกิจบางประเภทที่เกี่ยวกับเครือข่ายณปัจจุบันนี้ตนเองก็คิดว่าน่าจะใช้กันไม่ได้